ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอ่าตอนนี้เรามาอยู่กับ เกม Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนการ ทำ เอ่อ ทำอะไรวะ อืมทำกับดัก เอ้ย วันนี้เรามาสร้างกับดักที่ต้องคิดค้นขึ้นเองดีกว่า ภารกิจครับ อันนี้ผมไม่ได้โหลดแมปนะ งั้น part นี้เราจะตั้งชื่อว่า เป็น part ทำภารกิจก็แล้วกันครับ เป็นภารกิจที่พวกเราต้องตั้งขึ้นเอง ภารกิจ ภารกิจสร้าง สร้างของโดยประดิษฐ์เองเนาะ ก็ถ้าไปวงจร redstone ครับ อืม ต้องมี redstone อยู่แล้วแหละ อืม ทำอะไรดีวะ อืม มาสร้างกับดักที่ผมคิดค้นขึ้นเองดีกว่า ตรงไหนดี ตรงนี้เลยแล้วกัน ผมได้ขุดลงไปสี่ช่องแบบนี้ แล้วผมอ่ะ จะเอาเอ่มทรายสีแดงแล้วกัน มันจะเหมือนว่าดูดลงไป หรือเปล่า ไม่ดูดลงไปวะ โอเค ตัวนี้นะฮะ เราก็จะใช้ ตัวนี้มาแป๊บหนึ่ง
แม่งบอกว่าไอ้คนที่ว่ามันถูกมันถูกเนี่ยมันชื่ออะไรนะ
อือหือ
ชื่อนี้ป่ะ ใช่ป่ะ
อืมอืมแม่งครับเวทมาจังเลย ก็อย่าไปสนใจครับ เออแป๊บนึง
ส่งไปแบงก์กับเจอทุกวัน
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
เพลงอะไร
แป๊บนึงนะ โอเคครับ กลับมาต่อกันครับ อ่า เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมา อืม โอเค แล้วผมเนี่ยจะขุดลงไปลึกๆประมาณไหนก็ได้ เป็นแบบคล้ายๆไปคล้ายๆ
I got
แล้วผมก็จะเตรียมลาวามา ตึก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  ถ้าสุเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ด้านล่างเนี่ยผมจะขุดลงไปทำเป็นแบบนี้ อืม เอ้ย จุ๊บจุ๊บ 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 อ่า โอเค ก็ตามตึงตึง ตึงตึงตึง ก็ทำให้ทั่วนะฮะ โอเค ก็จะได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเอาทราย เอา ที เอ็น ที มา เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยนะฮะ <coughs> ก็ต้องให้อีกคนเนี่ย ลงรอไปเก็บของ อืม เอ้ย เกินมาบล็อกหนึ่ง หรือเปล่าวะ เออ ช่างแม่ง เอางี้แล้วกัน โอเคครับ เออ เออ อันนี้ดิ <coughs> ไป <coughs> เดี๋ยว part หน้าจะมาทำภารกิจสร้างบ้านโมบายที่ออกแบบเองนะฮะ วึบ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 จึ๊บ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 เอาเจอเออเออบลเออเออเออจึ๊บปึ๊บจึ๊บเออชึบแล้วก็ต้องใช้อันนี้เนาะเอาเหยียบไปแล้วมาข้างล่างเป็นไรปะวะอือหือเป็นรูขนาดนี้เลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วเราก็จะใช้นี่กบไว้ แล้วเราต้องทำแบบเป็นห้องทึบเลยนะ ห้องทึบไม่ได้ทึบ แบบเออฝนตกนะ แหม ทำผิดทำผิด อืม ต้องใช้ประตู เข้าไปแล้วจะออกไม่ได้ นะ ตรงนี้ ให้หาเลเวอร์มาติดครับ อันนี้ก็มีกลไกอะไรหลายอย่างอยู่เหมือนกัน โอ้โอ้ ปึ๊บ ชึบ จึ๊บ จึ๊บ แล้วเราต้องขุดไปหาประตูฮะ โอ้ ที เอ็น ที อืม มันก็ไม่ได้ มันติด ที เอ็น ที เนี่ยแหละ งั้นพวกเราก็ทำแค่ช่องเดียวก็พอละ มั้ง อืม วูฟ จึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ จึ๊บ จึ๊บ ตรงนี้ไป นะ แล้วทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ หลายๆคนคง เฮ้ย ตรงเนี้ย เป็นทางออก ฟุบ เหยียบไปปุ๊บ โอ้ แม่เจ้า เราโดนอะไรเนี่ย กันเลยทีเดียว ทรายสว่างผมจะไม่ค่อยใช้นะฮะ จะใช้สีที่มันออกทึบๆหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวสิ เฮ้ย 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 กระแสไฟไม่พอ โอเค ปึ๊บ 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 เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ ชึบ ต้องมากดตรงนี้ ให้มันมากดตรงนี้เพื่อเปิดประตู เพราะฉะนั้นต้อง ทำไว้อย่างนี้ ชึบ มันก็จะดับใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะติด ฟึบ เราก็ต้องไปกดคันโยก และคันโยกก็อยู่นี่ แล้วเราก็ต้องมากดตรงนี้ ฟึบ จึ๊บ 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 ฟึบ ตรงนี้มันก็จะค้างไว้ เดี๋ยวต้องซ่อนไว้ให้เนียนๆหน่อย อืม ฟึบ นี่ก็ต้องค้างไว้นะ อ่า ฟึบ จึ๊บ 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 ตึ๊บ ตึ๊บ ตรงนี้ก็จะ ทำเป็น อันนี้ไป มันจะเปิดประตูไว้ จึ๊บ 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 ตึก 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 อืม ฟุบ เฮ้ย มัน ไม่ได้
มันมืดหมดเลย
โอ้โอ เฮ้ย อืม ก็ต้องขออภัยกับความเงียบนะฮะ เดี๋ยวจะใส่เพลงประกอบลงไปแล้วกันเนาะ ชิง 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 ฟิง ฟึบ มันจะพอป่าวะ ตึงตึงตึง ตึง ลองเปิดดิ เอ้ย แต่เขาก็จะรู้ว่าตรงนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ก็ต้องค้างไว้ แล้วตรงนี้ก็ต้อง เอ้ย ตรงนี้ดิ ฟึบ แล้วส่วนตรงนี้ก็ต้องมาตรงนี้ โอเค ส่วนตรงนี้เหรอ อันนี้ก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ ไปด้านข้าง แล้วก็ปิดไว้ เดี๋ยวต้องมาตั้งชื่อกับดักด้วยนะ อืม ปิดมอด แล้วหินที่เราใช้ เราก็จะใช้หิน ออบซิเดียน ชิง ติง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  ติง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  ติงติง ต้องมาลึกๆหน่อย ประมาณนี้ ปิงปิง แล้วก็ทำไปว่ามันมีทางลง แล้วก็แปะบันไดไป โคตรเนียน ทำเป็นทางลง เหมือนเอาไปทำเป็นแมปเลย เฮ้ย จึ๊บ อืม เรียบร้อย เอ้ย จึ๊บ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 อ่า โอเค วูบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไง จืดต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 ืด แล้วทำมันว่าเพชร เราก็จะใส่เพชรไปฮะ เอ้ย เอ้ย อันนี้ออกดีกว่า แล้วเราก็จะทำมันว่าคุณชนะแล้ว เราจะให้เพชรแก่คุณ ติงติง เอาหีบกับดักดีกว่า แล้วบอก ยูเดส ไอฆ่าอยู่ ฉันฆ่าคุณ ทุยไม่ใช่ เอาหีบ เอาหีบธรรมดาแล้วกัน ตึ๊บตึ๊บ ชึบ ใส่เพชรไป เราจะให้บล็อกเพชรแก่เขา ตึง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  แล้วก็บล็อกเหล็ก ไหนวะ เหล็กอยู่ไหน อยู่ด้านบนปะ เฮ้ย อันนี้ไง ยีบ แล้วเราก็จะให้บล็อกเอเมอรัลด์เข้าไป เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าให้ไอซ์ ไอซ์มันน้ำแข็งอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ก้อนน้ำแข็งอะ เออ ของดีทั้งนั้น เออ ไม่เอาก็แล้วแต่ เนี่ย ดีหมดเลย ดีแบบลวกๆ แล้วต้อง เอ่อ บล็อกถ่าน บล็อกถ่านไม่ต้องหรอก บล็อกทอง เอเมอรัลด์ เห็นอยู่แวบๆ แม่ โอเค ดูมีสีสันขึ้นเยอะ ชิง เราต้องติดป้ายไปด้วย ติงติง ทิง อืม ไหนวะ ไหนบล็อกเพชรวะ อ๋อ นี่นี่นี่ ติง เออ ติง ติง จริงจริง ติง ติง ฟิง โอ้ โอ้ แม่เจ้า ฮะ ตุ่ม นั่นแหละ งง มึนตึบ ตกใจเลย แล้วต้องมาปักไฟอีกที เอ้ย ทำเป็นทางไป ฟิง ชวง ขอตั้งชื่อกับดักไว้ทีหลัง เห็นป่าวะ เห็นนะ เป็นแบบใช้ได้ครั้งเดียว กับดักที่สามารถใช้ได้ครั้งเดียว เท่านั้น ไปปักไฟสักหน่อยดีกว่า ฟืบจึ๊บ โอเค อาม เฮ้ย จึ๊บ เป็นเหยียบทางออกฮะ เราต้องบอกเขาด้วย แป้นเหยียบ ทางออก ปุ๊บ โคตรออกเลย เดี๋ยวเขาก็จะสงสัย เฮ้ย ทำไมเป็นเหยียบมันมีตั้งหลายอันวะ ฮะ ใช่ไหม ปุ๊บ ก็เสร็จแล้ว เหลือกบอย่างเดียว เราก็มากบกันครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่กบกันเรียบร้อยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้ว <sighs> กว่าจะเสร็จ อืม ขอตั้งชื่อกับดักนี้ว่า มหาปรารถนาควายจังตะลึง ของรางวัลมี ของรางวัลมีล้นเหลือในหีบมหัศจรรย์ทันจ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 ัน ถุยไม่ใช่ เอาใหม่ดิ ภารกิจอะไรปะ เฮ้ย เออตั้งชื่อใหม่ดีกว่า กับดักมหัศจรรย์ เอ้ย กับดัก กับดัก กับดักมหาโคตรมหาเพชร โคตรมหา โคตรมหาเพชรเกียนหัวเขียว ถุยไม่ใช่
That you were the one in charge of
โคตรมหาเทพเลยเหรอ
Mysterious
อืม
thousand.
โคตรมหาสมบัติ พิชิตเกม Minecraft ถุยไม่ใช่ กับดักโคตรมหาสมบัติพิชิตเกม Minecraft เสร็จแล้ว เชีย เข้าไปครับ เฮ้ย ประตู เฮ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ อ้า แปลก แม่งแปลกหมดเลย แปลก ว้าย แปลก อ่า แปลกก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เชิญรับชมความแปลกกันได้เลย บ๊ายบาย